สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพุธที่ 16 มีนาคมนะครับ 7:16 น.เดี๋ยวดู ภาพรวมของ XAU ภาคกลางวันนะครับ เมื่อวานนะเดี๋ยวดูภาพถอยหลังมานิดนึงครับ ภาพของเมื่อวาน 12 ชั่วโมงที่แล้วนะครับภาพก็คือการ ปรับลงมานะครับปรับลงมานะครับเรามองว่าลงมา3คลื่นนะครับลงนะครับแล้วก็เด้งแล้วก็ลง นะครับแนวที่มีโอกาสลงมาถึงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่อัปเดตไปอยู่ที่ประมาณ 1926 นะครับถ้าดูตามสัดส่วนแล้วนะฮะเราเทียบจาก A นะครับแล้วก็วางที่ B นะ คลื่น C เนี่ยมีโอกาสจะลงมาทาง 1,910 นะครับหรือว่า 1,900 นะหรือลึกกว่านั้นนะครับเดี๋ยวต้องมาดูภาพรวมอีกทีแต่ว่าภาพก็คือ มันอาจจะเป็นขาสุดท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยเด้งกลับนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพต่อจากนั้นนะครับ ภาพต่อจากนั้นนะครับภาพเมื่อคืนนะครับ8 ชั่วโมงที่แล้วนะภาพเขาทำโลไว้ตรง 1907 นะครับก็ เริ่มจะมียกไฮยกโลเล็กๆแบบนี้นะฮะก็มีโอกาสจะขึ้นมาที่ทางประมาณนี้ นะครับถ้าตามสัดส่วนนะฮะมันจะมีโอกาสขึ้นมาถึง 1923 นะครับแล้วก็ 1930 นะครับอันนี้เป็นตัวเลขนัยยะนะครับ เดี๋ยวถ้าไป มากกว่านั้นก็ขึ้นต่อแต่ว่ามันอาจจะมีติดแล้วก็ย่อแถวนี้เพราะว่า ตรงนี้เป็นแนวสำคัญเลยนะครับมันอาจจะมีย่อลงมาก่อน นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพล่าสุดกันนะครับเมื่อเช้า ผมอัปเดตไปอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่เปิดตลาดวันใหม่แล้วนะครับก็ เมื่อคืนเนี่ยเขาติดแนวสำคัญก็คือประมาณไฟโบ ตรงนี้นะครับ ที่ผมวัดย่อลงมานะครับ ถ้าเรามองนะครับภาพเมื่อคืนทำโลไว้ตรง 1907 นะครับแล้วก็เมื่อคืนวิ่งขึ้นมานะครับพูดถึงใน time frame 30 นาทีนะครับวิ่งขึ้นมาแล้วก็ไปติดอยู่ประมาณ 1930 31 นะครับ แล้วก็ sideway down ลงมานะครับวันใหม่ก็มีการยก high ยก low เหมือนจะเด้งกลับมานะครับตอนนี้ถ้าถามนะครับก็คือมันอยู่ในกรอบ sideway ตรงนี้แหละนะครับ 1907 กับ 1931 ก็คือกรอบนี้ นะครับในกรณีที่ไม่ทำ low ต่ำกว่านี้แล้วนะฮะภาพก็จะเป็นการยก high ยก low นะครับถ้าขึ้นมาอีกทีนะครับถ้าเขาเด้งผ่านมาทาง 1925 1929เนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสจะขึ้นทดสอบ high เหมือนกันนะครับ ถ้าเขาขึ้นทดสอบ high นะครับมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาทาง 1935 1940 1945 นะครับถ้ากรณีขึ้นมาก็ดีครับสำหรับคนที่ ติด buy อยู่นะครับ ก็ถ้าพอร์ตตึงๆมากๆนะครับ margin เริ่มไม่พอนะถ้าเขาขึ้นมาให้พยายามลดสถานะมาก่อนนะครับแล้วก็เข้าเดี๋ยวค่อยหาตำแหน่งเข้ากันใหม่ นะครับแต่ว่าถ้า เรา buy มาจากเมื่อคืนนะครับก็ นะลองถือลุ้นดูก่อนว่าเขาจะผ่าน high ไหมนะครับ ถ้าตราบใดที่ยังไม่หลุด low มานะครับ ภาพก็จะมองว่า มีโอกาสจะเขาเรียกว่า rebound นะครับ ก็คือมีการเด้งไปบ้างนะครับ ถ้าการเด้งเนี่ยนะครับ แล้วย่อมารอบหน้ามันไม่หลุด low เลยนะครับ ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะยกตัวอย่างเช่นนะ ถ้ามันคือการ ยก high ยก low ยก high ยก low เนี่ยเรื่อยๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแนวโน้ม แต่เบื้องต้นเรามองว่า มันอาจจะเป็นการเด้งก่อนนะครับ ในทางกลับกันถ้าเขาหลุดต่ำกว่า low เดิมประมาณนี้นะครับ อาจจะย่อลงมาทาง 1910 หรือว่า 1908 ทีแต่ถ้าตราบใดที่ไม่หลุด นะครับ ไม่หลุด low นี้มา มันยังมีโอกาสเด้งกลับไปเหมือนกัน นะครับ สรุปว่าเช้านี้เนี่ย XAU นะครับน่าจะอยู่ในกรอบ sideway ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเบรกกรอบบนก็วิ่งขึ้นนะครับ ก็ไปโซนนี้นะครับ แต่ถ้าหลุดลงมา เรามีกรอบข้างล่างอยู่ที่ประมาณ 1,900 นะครับ แล้วก็ 1,890 นะครับ ถ้าอย่างแย่เลยก็คือลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าลงมาอีกทีก็ คนที่ติด sell ในโซน 1,900 หรือว่า 1,890 เนี่ยยังพิจารณาควรลดฐานะมาก่อนนะ ถ้ามาถึงต้นทุนนะครับทีนี้เราดู กราฟล่าสุดกันนะครับ กราฟล่าสุดเดี๋ยวดู ผ่าน TradingView เหมือนเดิมนะครับ ให้ดูภาพใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก่อนที่เรามาดู XAU เดี๋ยวไปดูตลาดอื่นนิดนึงนะไอ้คู่อื่นบ้างนะ คู่อื่นถ้าเราดูตัว เงินบาทวันนี้เป็นไงบ้างนะ เงินบาทเริ่มจะย่อนะเริ่มจะย่อนะครับ เมื่อคืนขึ้นไป 33.57 นะครับ ก็อาจจะยังย่อไม่ลึกนะครับ ก็จะอยู่ในโซน 33 บวกๆนะครับ ยังอยู่ได้นะครับ ตัวกองทุนน้ำมันเมื่อคืนเป็นไงบ้างนะเขาก็ขายมานะครับ ตอนนี้นะถ้าใครดู กราฟของกองทุนน้ำมันพวกนี้ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูถอยหลังมาแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าเราใช้สัดส่วนเดียวกันนะครับของ ตัวกองทุนน้ำมันนะฮะแล้วก็ เราจะเห็นว่าถ้าเราพิจารณาจากโลนี่นะ หน่วยมันเป็น ตันนะครับ สังเกตว่ามันมีการปรับขึ้นมาแล้วก็คล้ายๆกับทองคำนี่แหละ นะครับ แล้วก็ปรับลงมา แต่สังเกตว่ากราฟมันจะมีเปิด gap เปิด gap นะครับ อันนี้เป็นกราฟระหว่างวันที่เราไม่สามารถเห็นข้อมูลได้ เราจะเห็นอีกทีนะช่วงนี้เลยนะครับ ช่วงนี้เวลาเปลี่ยนเป็น 20 30 นะ2 ทุ่มกับ 30 ถ้าใครจะมาดูข้อมูลนะครับ ไว้ confirm แนวโน้มนะครับ เรามาเริ่มดูตั้งแต่ประมาณ 2 ทุ่ม 30 นะครับ แล้วก็ นะครับ ข้อมูลจะคล้ายๆกันกับทองคำนะครับ ถ้าเราไปดูในทองคำทรงมันจะเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าเราไว้ดูว่า ผู้เล่นหลักนะคนที่เขาถือครองฐานะทองคำเยอะๆนะกลุ่มไหนนะครับ ก็ได้เป็นกลุ่มของทองคำแหละเขา action ยังไงนะครับ คือจะสังเกตว่าถ้าเราดูกราฟเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นย่อขึ้นเนี่ย ถ้าเราไปดู ใน XAU เหมือนกันนะน่าจะเหมือนกันนะครับ ในชุดที่เขาลง sideway down ลงมาเนี่ยนะฮะXAU ก็น่าจะเหมือนกันนะ ลองกลับมาดูสลับไปสลับมาเนี่ยนะ เห็นไหม คล้ายๆกัน นะครับ ชุดนี้เหมือนกัน นะครับทีนี้เราดูนิดหนึ่งว่ากองทุนเขาทำอะไรครับก็ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราดูสัดส่วนวันก่อนหน้านะมันคล้ายๆกันเลยฮะ ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นจบชุดหนึ่งนะแล้วก็ sideway down นะครับของเมื่อวันก่อนหน้านะปิดแนวสำคัญใช่ไหมครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งมาเปิด gap ลงมานี่ นะครับแล้วก็เด้งกลับไปแล้วก็ย่อๆลงมา ภาพคล้ายๆกัน นะครับ แนะนำว่าให้ดูตอนช่วงเวลากลางคืนนะครับ สองทุ่มสามสิบ เป็นต้นไป นะครับถัดมาเราดู ตัว bond yield ก็ยังเหมือนเดิมนะ bond yield ก็ยังแข็งแกร่งนะครับขึ้นต่อ นะครับทิศทางขึ้นอยู่ นะครับ dollar index บ้างนะครับ dollar index ก็ยังอยู่โซนบนนะครับ sideway ออกข้างมา ตัวน้ำมันนะครับน้ำมันก็เมื่อคืน ลงมาทดสอบ low ตรงนี้นะครับ 93.72 นะครับตอนนี้ก็เริ่มยก high ยก low อาจจะมีเด้งบ้างนะ ถ้าใครติด buy ไม่สูงมากนะถ้าเขาเด้งให้มัน อาจจะเด้งประมาณนี้ครับลงเด้งลง ถ้ามันเด้งขึ้นได้นะครับ ถ้ามันเด้งขึ้นให้ อาจจะขึ้นไปทางนี่นะครับ100เหรียญนะ100เหรียญ100 102 100 104ประมาณนี้เป็นทิศทางเด้งนะครับ เพราะเราดู detail ชุดตรงนี้เหมือนจะยก high ยก low แล้วนะ ลองคร่าวๆดูนะ ใช้ low นี้นะครับใช้ high นี้วัดเทียบขึ้นไปคร่าวๆสัดส่วนเดียวกันนะ 100% ก็ 99.34 นะครับถ้ามันเป็นสัดส่วนขยายก็102นะลองดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับภาพอาจจะเด้งนะครับอาจจะเป็นการเด้งนะ ถ้าเก็งกำไรระยะสั้นก็ย่อ buy อาจจะได้สัก2เหรียญนะครับประมาณ2เหรียญนะครับ ตรงนี้ล่าสุดอยู่ประมาณ96 96มันก็น่าจะไป100นะ ตรงนี้ประมาณ4เหรียญ4เหรียญบวกกับอีก2เหรียญก็ประมาณ6เหรียญนะครับภาพรวมประมาณ6เหรียญนะเล่นเด้งนะครับ เดี๋ยวถ้ามันกลับตัวจริงๆเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะแต่เบื้องต้นเด้งสั้นๆนะครับอาจจะติด trend line ตรงนี้ก็ได้ นะครับ ตัวน้ำมันนะครับถ้าตัวน้ำมัน ปรับขึ้นนะครับทองคำมันน่าจะเด้งขึ้นไปบ้างเหมือนกัน นะครับอีกตัวหนึ่งเราดูดาวโจนส์นิดหนึ่งนะ ดาวโจนส์ US 30นะ30ตัวใหญ่นะครับก็อันนี้ time frame 1ชั่วโมง ก็เริ่มจะยก low ขึ้นมาแล้ว นะครับอาจจะมี เด้งกลับไปนะครับตอนนี้ พิจารณาแบบนี้นะครับ เขาลงมาก่อน ลงเด้งลงเด้งลงเริ่มจะยก low แล้วนะครับ มีโอกาสเด้งกลับไปบ้างนะอันนี้ถ้าเก็งอะไรสั้นๆก็อาจจะย่อลงขึ้นไปนะครับ ถ้าขึ้นไปนะ เราพิจารณาจากชุด swing high swing low ใกล้ๆเนี่ย แนวที่มีโอกาสจะติดในโซนแรกๆ ตรงนี้ติดแล้วนะ ติดตรง382อาจจะมีย่อมาบ้างครับเดี๋ยวถ้าย่อลงมานะครับแล้วก็ไม่หลุดตัว 32,700เนี่ยอาจจะย่อกลับมาทดสอบ trend line แล้วก็เด้งกลับไปทีนึงนะครับถ้าใคร ลองมาแล้วนะครับถ้าย่อไม่ลึกมากมีโอกาสจะกลับไปทางนี้เหมือนกัน นะครับตัว future ตัวนี้มันเทรด24ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ก็ เทรดได้อยู่เหมือนกัน นะครับถัดมาเรามาดู บิตคอยนิดนึงครับบิตคอย คือตอนเนี้ย เหมือนเงินจะกลับไปบิตคอยบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเงินจากบิตคอยน่าจะไหลมาอยู่ในกลุ่มของ Forex หรือว่ากลุ่มของ น้ำมันนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะมีสัญญาณเด้งกลับไปบ้างนะแต่ว่ามองแค่เด้งก่อน นะครับอันนี้บิตคอยใน time frame 1ชั่วโมงนะครับเราดู ชุดที่ยก high ยก low ชุดนี้ก่อนแล้วกันนะมันเป็น sideway up นะครับ อันนี้ low นะครับ low เทียบ แบบนี้ขึ้นไปคร่าวๆนะ ก็มีโอกาสขึ้นได้อีกหน่อยมั้งนะครับ ขึ้นย่อขึ้นย่อเนี่ยเดี๋ยวถ้าชุดนี้ย่อไม่ลึก มีโอกาสจะขึ้นมาสัก 40,000 กับ 500นะครับ ตอนนี้เหมือนจะย่อนะแต่ว่าถ้าตราบใดที่ไม่หลุดหัวนี้นะ ไม่หลุด 38,900 เนี่ยนะมีโอกาสจะ sideway ขึ้นมานะครับ ด้านล่างเราตีลายไว้สักจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ ก็มีโอกาสจะขึ้นทางนี้นะครับ เดี๋ยวเขาผ่านไฮเดิมไปนะครับก็ พอจะเก็งกำไรระยะสั้นได้ นะครับถ้าใคร buy มาแล้วนะลองดูก็ได้ครับลองดูได้นะถ้าย่อไม่ลึกมากก็มีโอกาสจะเด้งกลับไปบ้างนะครับที่ทางนี้ 40,000 กับ 40,500 นะระยะสั้นๆนะครับ อีกตัวหนึ่งถัดมาก็คล้ายๆกันน่าจะเป็น ทรงเดียวกันนะอีเธอเรียมนะครับ อันนี้เป็นแนวที่ผมตีให้พวกเราดูเมื่อคืน นะครับก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ แต่เราพูดใน time frame เล็กๆนะ1ชั่วโมง เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ภาพเมื่อคืนใช่ไหม คน Ethereum นะครับ เมื่อคืนที่เทียบสัดส่วนมาชุดนี้เล็กๆเนี่ยนะฮะมันน่าจะขึ้นมานี่ฮะ 2,565 นะครับ ถ้ามันไกลหน่อยก็ตรงนี้ นะครับภาพก็จะเป็น sideway up อยู่นะก็เก็งกำไรสั้นๆนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่า ถือได้นะครับถือได้ก็ ลองถือดูก่อนนะครับเพราะว่า ถ้า Ethereum มันต่อเหรียญมันไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ถ้าบิตคอยน์เนี่ยนะครับถ้าคนที่ถือเหรียญจริงมันอาจจะ เอฟเฟกต์เยอะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าคนที่ถือ Ethereum เนี่ยในอนาคตมันน่าจะกลับไปได้อยู่ โอเคนะครับทีนี้มาเข้าเรื่องนะตัว XAU เดี๋ยวเราดู ในภาพใหญ่ๆนิดนึงนะครับอันนี้ time frame 1 ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงก็จะเห็นว่า ภาพที่ลงมาเมื่อคืนนะครับผมเทียบจากตรงนี้มานะครับแต่ถ้าเทียบจากตรงนี้มาเมื่อคืนมันลงมาประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ 80% นะครับเมื่อเราเทียบชุดนี้มานะครับแต่ถ้าเราดู detail ย่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองใช้ตัว trend line ช่วยเรา confirm แนวโน้มนิดหนึ่งครับคือเราตีให้ผ่าน high ถึง high มานะพยายามผ่าน high ถึง high มา ตรงนี้เหมือนเขาจะพยายามจะเปลี่ยนแนวโน้มอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เริ่มจะเบรกเส้นแนวโน้มมาแล้วนะครับมียก high ยก low เล็กๆนะครับถ้ามันคือการเด้ง มันก็จะไปได้สัดส่วนหนึ่ง นะครับแต่ถ้ามันเด้งไกลนะเดี๋ยวต้องมาวิเคราะห์อีกทีว่ามันคืออะไรนะครับมันมีโอกาสจะเด้งกลับแถวนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันลงมาเยอะแล้วนะ คือในภาพที่ใหญ่กว่าเนี่ยเราถอยกลับมาดูแบบนี้นะ เนี่ยนะครับ ในภาพที่ใหญ่กว่านะครับเมื่อวานอธิบายไปอยู่ว่า เราพิจารณาจาก low นี้ นะครับ แล้วพอเขาย่อมาเมื่อคืนนะเดี๋ยวลองเทียบสัดส่วนดูคร่าวๆนะ เราใช้ตรงนี้ครับ low นี้19 1753นะแล้วก็ high 2,000 กับ 70นะครับ สังเกตว่า ถ้าตรงนี้เนี่ยมันมาถึงแนวสำคัญพอดีนะ Fibo 50% นะครับ1911โดยประมาณ ซึ่งมันกลับไปยืนเหนือแนวนี้ได้มันก็มีโอกาสที่จะมีเด้งกลับไปบ้าง นะครับในภาพใหญ่นี้เรามองว่ามันมีโอกาสเด้งกลับไปได้นะ ในภาพลองลงมานะครับเดี๋ยวเราดูตรงนี้กัน เราจะเห็นว่าเขายก high ยก low ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ถ้าเราเห็นเฉพาะตรงนี้ ลองเทียบขึ้นไปดูว่ามันจะพอขึ้นได้ถึงไหนนะครับเมื่อต้นคลิปอธิบายว่ามันอยู่ในกรอบ sideway ตรงนี้นะครับ จริงๆก็ไปแอดนิดนึงว่ามันจะเด้งไปผ่าน high อยู่นะครับ อันนี้ถ้าเราดูกรอบเมื่อกี้กรอบ sideway มันอยู่ตรงนี้นะ เราวัด high วัด low แบบนี้ไว้ มันลงมานะ เมื่อคืนลงมาถึง จาก 1931 นะครับ ย่อลงมาถึง โซน Fibo 81 กับ Fibo 6.8 นะครับ แต่ว่ามันเป็นลักษณะการย่อ นะครับ ถ้าเขาไม่ทำ low ต่ำกว่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเทียบขึ้นไปนะครับ เวลาเทียบขึ้นไปเราใช้ ความสัมพันธ์ของชุดก่อนหน้าเนี่ย สังเกตว่าขึ้นมาแล้วมันยก low ขึ้นมา ถ้าเขาไม่ทำ low ต่ำกว่านี้เราจะเทียบขึ้นแบบนี้เลยครับ แล้วก็ค่อยมาดูอีกทีว่า เขาจะวิ่งไปถึงไหนนะครับ แล้วก็ค่อยมาอธิบายความหมายมาอีกที นะครับ ด้านล่างเราตี low ไว้หน่อยครับ ตี mark low ไว้ ถ้ากรณีที่มันจะลงต่อมันจะลงไปไหนนะ เราจะมีนัยสำคัญอยู่ข้างล่าง นะครับ ก็ประมาณนี้ 190 1,900 นะครับ แล้วก็ 1,890 แต่ถ้ามัน ไม่ลงมาแล้วนะมันการเด้งมันจะมีโอกาสเด้งแบบนี้ ถ้าในกรณีการเด้งนะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเท่านี้ 500% นะ 1937 นะ แล้วถ้ามันไกลกว่านั้นเป็นสัดส่วนขยายมันจะขึ้นมานี่ครับ 1953 นะ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้การที่ขึ้นไปตรงนั้นมันต้อง confirm ผ่าน high เดิมไป นะครับ 1931 นะครับลักษณะถ้ามันคือการเด้งมันจะขึ้นแค่3ขาแบบนี้ เราใช้ Fibo สำเร็จนะครับ ใช้ตัวไว้สำเร็จ A B C ถ้ามันคือการเด้งมันจะขึ้นแค่นี้ ขึ้น3ขาเนี่ย แล้วก็จบกัน นะครับ แบบแรกแบบนี้นะ ขึ้น3ขาแบบนี้ นะครับ แบบนี้ แต่ถ้าอย่างหลังเนี่ย มันจะกลับตัวเนี่ย มันจะมีตั้งรอบแบบนี้ มันจะขึ้น5ขาเนี่ยขึ้นย่อนะครับ แล้วก็วิ่งยาว นะครับ อาจจะถึง53เลยครับ แล้วก็ค่อยย่อ ย่อรอบหน้าเนี่ยไม่มาแลบหัวนี้ นะครับ จะยกโลขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยไปแบบนี้ ถ้าอย่างหลังเนี่ยมัน อันนี้มันจะกลับตัวนะ ประมาณนี้ สังเกตว่า pattern มันต่างกันนะสองข้างเนี่ย เดี๋ยวดูกันอีกทีนะ เดี๋ยวถ้ามุมมองเปลี่ยนแปลงอัปเดตให้ที แต่เบื้องต้นเราเทรดในกรอบ sideway ตรงนี้แหละนะครับ กรอบมันอยู่ที่ ด้านล่างอยู่ที่1907 ด้านบน 1931 นะครับ ก็ถ้าใคร ต้นทุน buy ดีๆนะ ต่ำกว่า 1916 ก็ลองถือดูก่อนก็ได้ครับ มีโอกาสจะลอง ขึ้นมาทางนี้นะครับ แต่ว่าในภาพใหญ่มันแค่เป็นการเด้งอยู่นะครับ อย่าเพิ่งมองว่ามันจะกลับตัวขึ้นนะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ สำหรับคนที่ ตกรถอยู่นะครับ ก็รอเขาย่อหน่อยดีกว่านะครับ ถ้าเรา buy ไป ใกล้ๆกับ 1916 เนี่ยครับ 1915 เนี่ยพอได้มั้งนะครับ แล้วก็เอาไป take profit ด้านบน นะครับ หรือว่าถ้าวิ่งพรวดยาวไปเลยนะครับ มันขึ้นแบบนี้นะ เราค่อยถือต่อ นะครับ ไอเดีย XU ภาคเช้า สวัสดีครับ